สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ จากเช่จาก Channel Chlorella Betta นะครับ <coughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมผมบนYouTube นะครับ Channel ของผม Chlorella Betta นะครับ Channel นี้ โอเค แล้วก็เพื่อนๆที่รับชมผมบน Facebook Fanpage นะครับ Chlorella Betta นะครับ ก็ชื่อเดียวกันนะฮะ Chlorella เว้นวรรค Betta Chlorella ก็มาจาก ไอสาหร่าย Chlorella นั่นแหละครับ ที่ผม ศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ตัว betta ก็คือปลากัดนะครับ คือผมเลี้ยงปลากัด ผมเลี้ยงปลากัดแล้วผมประสบปัญหาว่าผมไม่มีไรแดงให้ลูกปลานะครับ หาซื้อลำบาก จะทำยังไงให้มีลูกปลาใช้นะครับ ผมก็เลยศึกษา การเพาะไรแดง การเพาะไรแดงก็มีอยู่หลายแบบนะฮะ หลักๆแล้วผมจะใช้ตัวน้ำเขียวนะครับ ตัวคอเลล่าเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันให้ผลผลิตสูงสุด แต่ว่าทีนี้มันก็มี ข้อดีแล้วก็มีข้อเสียใช่ไหมครับ การเพาะ ไรแดงนะครับ ด้วย น้ำเขียวนะฮะ ด้วยคอเลล่านะครับ ให้คอเลล่าเป็นอาหารไรแดงเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่นะครับ แสงแดดอย่างเงี้ย พอน้ำเขียวเนี่ยใช้พื้นที่เยอะ ต้องใช้พื้นที่ที่โดนแสงนะครับ ก็เราก็แก้กันไป ทำยังไง หนึ่งก็คือเราใช้หลอดไฟนะครับ ใช้ไฟฟ้า ใช้แสงจากไฟฟ้านะครับ ทำแดดเทียมขึ้นมาซะ มันก็จะมี เรื่องเข้ามาอีกว่ามันจะคุ้มเปล่า มันจะยังไงดีเนาะ มันก็หลายเหตุผลหลายปัจจัย ทีนี้ผมก็จะมี ทางเลือกนะครับ วันนี้ ผมมาพูดถึงสายหมักครับ วันนี้ผมพูดถึงสายหมักเนาะ ก็ก่อนอื่นเลย คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะสำหรับเรื่องสายหมักอะนะ ก็ต้องเกริ่นนำก่อนว่ามันไปยังไงมายังไงเนาะ จริงๆเรื่องนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับ มีก่อนจะมีน้ำเขียวด้วยซ้ำนะครับ จริงๆกรมประมงก็พูดเรื่องนี้ไว้แหละ แต่เขาไม่ได้พูดว่าสายหมักอะนะ เขาพูดว่าเป็นอาหารสมทบเนาะ เป็นอาหารเสริมนะครับ บางทีผมก็พูดแบบนั้นแหละ ในช่วงแรกๆที่ผมทำเพจอะ ผมก็ทำน้ำเขียวแล้วก็มีชุดอาหารเสริมอะคู่ไปกับตัวน้ำเขียวด้วยให้ใช้อย่างเงี้ย ก็มีคนถามเข้ามา แล้วก็หลังจากที่ทำกลุ่มนะฮะ เปิดให้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ ให้มีคนเสนอความคิดได้ มี เพื่อนๆ มีพี่ๆนะครับ ที่เข้ามา แล้วเขาก็มีความเห็นต่างๆนานานะครับ ว่าเอ้ย ลองทำแบบนี้ไหม ลองทำแบบนั้นไหม ถ้าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็ คุยกันกับผมนะครับ ก็ ก็มีครูฮีมครับ Facebook ของท่านชื่อว่าครูฮีมโชติมานิตนะครับ ท่านก็ศึกษาเรื่องการเพาะไรแดงด้วยจุลินทรีย์นะครับหรือว่าการแกเขียนบทความไว้ครับในกลุ่มของผมว่า อะไรนะเลี้ยงไรแดงแบบเลียนแบบธรรมชาติอะไรนี่แหละเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ ไปเอาอ่านกันได้เนาะ ส่วนคลิปนี้เนี่ย ก็ผมก็จะมาเกริ่นนำนะครับอธิบายหลักการคร่าวๆของ การเพาะไรแดงด้วยสายหมักว่ามันทำยังไง การเพาะสายหมักเนี่ยการเพาะไรแดงด้วยสายหมักอ่ะมันมีมานานแล้วอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะ มันมีมาเกือบ50ปีแล้วฮะต้องย้อนไปสมัย ฟางข้าวนะครับน้ำฟางแช่นะครับเลี้ยงไรแดงนั่นแหละครับสายหมักเริ่มต้นเลย ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับของคนไทยมั้งไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ผมไปอ่านในเว็บ ลูกร้อยมา เมื่อหลายปีแล้วแหละเขาพูดว่าเนี่ย ไอวิทยาการฟางแช่เนี่ยมันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะจริงๆมันก็คือ สายหมักนั่นแหละ ก็เริ่มมีการคิดค้น ว่าจะทำยังไงที่จะเพาะไรแดงได้ก็เอาฟาง ไปแช่น้ำนะแล้วก็ปล่อยไรแดงลงไป ให้ไรแดงมันไปกินฟางไปกินจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้น ทีนี้ จริงๆแล้วหลักการอ่ะ มันสั้นๆแค่นี้เองครับว่า ไรแดง กินจุลินทรีย์ สายหมักก็คือการเพาะจุลินทรีย์นี่แหละครับ ทีนี้จะเพาะยังไงให้ได้มากกว่าการที่ทำฟางแช่เมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยกรมประมงเขาก็ ให้แนวทางเอาไว้นะครับผม ที่ได้ไปคุยกับครูฮีมเนี่ย แกก็ให้แนวคิดเอาไว้แบบนึงทีนี้ ผมเคยพูดแล้วแหละเรื่องสายหมักในกลุ่มของผมนะผมก็เขียนเป็นบทความไว้เรื่องสายหมักนะครับ กรมประมงเขาให้ไว้ ให้อัตราส่วนให้วิธีการไว้แบบนึงครูฮีมก็ทำแบบนึงส่วนผมเนี่ยก็ทำอีกแบบนึงนะครับ ส่วนถ้าอยากจะลองอ่านดูที่ผมเขียนเอาไว้แล้วเนี่ยก็ไปดูในกลุ่มนะครับผมอยู่ในปักหมุดนั่นแหละผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอให้เนาะ ทีนี้หลักการที่จะเพาะขยายจุลินทรีย์นะฮะเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงไรแดงเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับ มันก็แค่เอาสารอินทรีย์นะครับ ซากพืชซากสัตว์ผสมน้ำ แล้วก็ ทิ้งเอาไว้นะครับให้มันเกิดการหมักตัวนะครับพอเห็นภาพไหม อย่างเรามีขวดใบหนึ่งอย่างเงี้ย ใส่ปุ๋ยเอ้ยไม่ใช่ใส่ปุ๋ยสิใส่ปุ๋ยไม่ได้ต้องพูดว่าใส่แป้งดีกว่า ใส่แป้งใส่ข้าวสารใส่ลำอย่างเงี้ย ที่มันเป็นพวกแป้งเป็นสารอินทรีย์อย่างเงี้ยลงไป แล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ทิ้งไว้ ปิดฝาให้สนิทมันก็จะเกิดการหมักตัวการหมักเกิดจากอะไรล่ะเกิดจากการที่จุลินทรีย์เนี่ย มันลงไปย่อยนะครับไปจัดการกับปุ๋ยก็ไปจัดการกับแป้งไปจัดการกับสารอินทรีย์นะ มันเอาง่ายๆว่ามันกินแป้งแล้วกันแล้วมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมา อยู่ในน้ำขวดนั้นถูกไหมครับ แล้วเราก็จะได้จุลินทรีย์เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงไรแดงต่อไป ข้อดีของสายหมักเนี่ยมันเข้ามาแก้ปัญหาเวลาที่ เราทำน้ำเขียวเนี่ยมันต้องใช้แดดไอ้ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นถูกไหมครับ มันแค่แป้งผสมน้ำนะเราก็ได้จุลินทรีย์ไปเลี้ยงไรแดงแล้ว เราก็ได้น้ำที่มีจุลินทรีย์ไปเลี้ยงไรแดงแล้วแค่นั้นเองครับ ฉะนั้นหลักการมันแค่นี้เองครับสารอินทรีย์นะครับ บวกกับน้ำนะครับ แล้วก็ผ่านขั้นตอนการหมัก นะครับหมักให้เรียบร้อยเลยเราก็จะได้จุลินทรีย์ครับ เราก็จะได้จุลินทรีย์ก็จะได้ยีสต์นะครับเราจะได้แบคทีเรีย ทำไมผมถึงบอกว่าได้ยีสต์ได้แบคทีเรียแบคทีเรียกับยีสต์ก็เป็นสายพันธุ์เป็นชนิดที่เราเรียกรวมๆกันว่าจุลินทรีย์ครับซึ่งพวกนี้มันตัวเล็ก มากมันเล็กพอที่จะไรแดงจะกินมันได้นะครับ โอเค กี่นาทีแล้ววะ7 นาทีแล้วผมคิดว่าก็คงจะเข้าใจหลักการคร่าวๆของการทำสายหมักแล้วเนาะ ว่า มันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมาลงลึกกันในรายละเอียดว่า ควรจะใช้สารอินทรีย์ตัวไหนนะครับหมักยังไงหมักนานแค่ไหนนะครับเอาไปใช้กับ บ่อขนาดเท่าไหร่ดีนะครับเพราะในที่สถานที่แบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็ เนื่องจากว่ามีคนทักทายผมเข้ามาใน ไลน์ตัวนี้ Chlorella Betta นะครับ ID ไลน์ตัวนี้ของผมซึ่งผมทิ้งเอาไว้เนี่ย ตอนนี้มันมีคน เข้ามาสอบถามเรื่องชุดเพาะไรแดงที่ผมจำหน่ายนะมันค่อนข้างเยอะผมก็เลย จัดทีมงานขึ้นมานะครับเป็นน้องๆที่เขาเรียนเกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับเพาะเลี้ยงอย่างเงี้ยเกี่ยวกับประมงอย่างเงี้ยที่มหาลัยของผมที่ผมศึกษาอยู่เนาะ ผมไม่ได้เรียนเพาะเลี้ยงนะฮะผมไม่ได้เรียนประมงผมไม่ได้เรียนทางนี้เลยผมแค่ชอบนะครับแล้วผมก็มองว่าเฮ้ย น้องเขา เนี่ยเด็กปี2ปี3ปี4อย่างเงี้ยเขาน่าจะได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะว่า เขาเรียนแต่เพาะเลี้ยงอ่ะเขา ไม่ได้รู้ว่าจะเอาไปใช้งานเอาไป ทำมาหากินยังไงเนาะผมก็เลยว่าตรงนี้มัน ผมเห็นว่ามันทำหากินได้ผมก็เลยให้เขาเข้ามาดูแลนะแล้วก็ให้ค่าขนมอะไรกันไปอย่างเงี้ย ก็ถ้าคนที่จะสั่งซื้อชุดเพาะนะครับก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะฮะก็จะมีทีมงานนะคอยตอบนะครับสั่งผ่านเพจอย่างเดียวนะครับถ้าไลน์มาที่ Chlorella Betta เนี่ยผมก็จะไล่ไปซื้อที่ตัว Facebook Fanpage ของผมอยู่ดีนะครับผม ไม่ได้จัดการเรื่องการขายแล้วนะ ก็บอกไว้ตรงนี้ ผมทำอะไรล่ะกับลายนี้ถ้าคนที่มีปัญหานะครับซื้อไปทำไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เข้าใจเงี้ย ก็เข้ามาคุยกันกับผมนะครับเป็นกรณีกรณีไป แต่ถ้ามาถามผมว่าเฮ้ยเท่าไหร่ขายยังไงเนี่ยผมไม่ตอบแล้วนะผมบอกว่า ไปสั่งผ่านเพจครับไปคุยกับ ทีมงานในเพจนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งมาเจอผมคลิปนี้คลิปแรกก็ อย่าเพิ่งด่าผมนะครับว่าผมพูดไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> คือผมทำมาก็ประมาณ10ตอนแล้วนะสำหรับการเพาะไรแดงนะครับความไปดูคลิปผมนะครับที่เป็น playlist ที่เขียนว่าความรู้พื้นฐานในการเพาะไรแดงไปดูตรงนั้นก่อนเลยว่า ผมพูดเรื่องอะไรนะครับผมทำยังไงนะครับไรแดงหาได้ที่ไหนนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวหาที่ไหนอะไรเงี้ยผมพูดไว้หมดแล้วแหละ รายละเอียดส่วนใหญ่นะที่เป็นลิงก์เป็นช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ยผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็รบกวน กดดูนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี่แบบ ขอ Facebook หน่อยครับอะไรเงี้ยคือมันแปะไว้ให้แล้วอ่ะก็ดูกันนิดนึงเนาะ นะ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ